ก็ต้องเอาคำพระศาสดาเป็นหลักอย่างนี้เนี่ยพอมันเริ่มไม่ตรงกับที่เราเคยได้ยินได้ฟังหรือได้เชื่อมาปุ๊บมันก็เกิดความลังเลใจอะไรนะเอจะเอายังไงดีอย่างเงี้ยอ่าเพราะนั้นผู้เจ้าจึงต้องย้ำแล้วย้ำอีกว่าคำศาสดาเท่านั้นนะคำศาสดาเท่านั้นแล้วคำคนอื่นอย่าไปฟังหลักฐานคนอื่นอย่าไปฟังและก็สั่งไว้อีกว่าห้ามเติมห้ามตัดนะ บัญญัติเพิ่มหรือเพิกถอนคำพระศาสดาใช่ไหมอืม ทีนี้พระพุทธเจ้าเนี่ย ทำไมต้องบอกให้ฟังคำพุทธเจ้าองค์เดียวอ่ะเก่งขนาดไหนพุทธเจ้าถึงต้องโอ้อวดตัวเองขนาดนั้นแล้วพระอรหันต์ฟังไม่ได้หรือไง เหตุผลเพราะอะไรทราบเหตุผลไหม ทำไมพุทธเจ้าพูดอย่างนี้แล้ว แล้วไม่มีผู้สุพระอรหันต์กล้าประท้วงพุทธเจ้าเลยบอกผมก็เก่งนะผมก็พระอรหันต์ขอญาตเถอะใช่ไหมเออไม่มีอ่ะพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะยกมือผมเลิศทางปัญญานะผมเลิศทางฤทธิ์อย่างเนี้ย เออทำไมถึงฟังไม่ได้เพราะอะไร ทราบไหม นี่คือสิ่งที่ชาวพุทธไม่ทราบอีกเห็นนะ ก็ได้รวบรวมไว้ในแผ่นพับตรงนี้แล้ว เพราะข้อมูลพวกนี้ไม่มีใครมาบอกให้โยมทราบนะ อันนี้อาตมาได้ค้นพบเอง ในคำพระศาสดาไม่ใช่คำอาตมาอีกเหมือนกัน ไปเจอมาแล้วก็เรียงร้อยตามหลักเหตุหลักผล จนทราบได้ว่า เหตุผลเพราะอะไร พระพุทธเจ้าจึงกล้าประกาศว่าฟังแต่คำตถาคตเท่านั้นแล้วอย่าฟังคำสาวกหรือคำที่แต่งใหม่ เหตุผลเพราะว่าพุทธเจ้าตรัสไว้เองว่า ตรัสกับอคิเวสนะ อคิเวสนะจำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งจิตไว้ในสมาธินิมิตอันเป็นในภายในผู้เจ้ากำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว ซึ่งไม่มีสาวกคนไหนทำได้เลย และเหตุผลอย่างที่สองพระตถาคตบอกว่านับตั้งแต่ราตรีที่องค์ตรัสรู้กระทั่งราตรีที่องค์ปรินิพพานตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอน แสดงออกซึ่งถ้อยคำใดถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลยพระเจ้าองค์เดียวที่ทำคำพูดได้ไม่ขัดแย้งกัน เห็นนะ นั้นโยมสี่คนไปสี่วัดขัดแย้งกัน แต่ถ้าเป็นพระเจ้าถ่ายทอดคำพระเจ้าจริงๆแล้วขัดแย้งกันไม่ได้เพราะพระเจ้ายืนยันว่าคำพระองค์เองไม่มีทางขัดแย้งกัน เห็นนะ อย่างที่สามคำพระศาสดาเป็นอากาลิโก หลุดจากปากแล้วใช้ไปได้ตลอดกาล ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร มีสาวกคนใดกล้าบอกว่าคำพูดผมเนี่ยเป็นอากาลิโก มีสาวกคนไหนกล้าพูดขนาดนี้ไหมไม่มี พระสารีบุตรยังไม่พูดเลยยังไม่กล้าเลย แล้วเรามีตัวอย่างที่พระสารีบุตรพูดพลาดไหมถ้าพระสารีบุตรบอกว่าคำตัวเองเป็นอากาลิโกนะพระสารีบุตรก็โกหกละ เพราะว่า พระสารีบุตรเคยพูดมาแล้วถูกผู้เจ้าคัดง้างคำพูดบอกว่าไม่เอาด้วย และต้องทำอย่างนี้และพระสารีบุตรก็ไม่กล้าแย้งยอมรับพระเจ้าหมด พระสารีบุตรเรายกพระสารีบุตรเพราะว่าพระสารีบุตรเนี่ยเป็นพระอรหันต์ เลิศทางปัญญาผู้เจ้าชมเองว่าเก่งรองจากผู้เจ้าลงไป แสดงว่าภิกษุรูปอื่นไม่ต้องมาพูดใช่ไหม ยกพระสารีบุตรคนเดียวเนี่ย คนอื่นนี่เงียบได้เลยถ้าพระสารีบุตรผิดคนอื่นนี่ผิดได้หมดใช่ไหม อ่าเราก็เลยยกพระสารีบุตรตัวอย่างให้ดู พระสารีบุตรเสนอผู้เจ้าว่า พระที่ไปเข้ากับพระเทวทัตเนี่ยนะ แล้วเปลี่ยนใจกลับมาหาผู้เจ้าใหม่เนี่ย ให้สึกให้หมดเลย แล้วบวชใหม่ ผู้เจ้าทำตามไหม ไม่ทำตามผู้เจ้าบอกว่า สารีบุตรอย่าเลยเธออย่าพอใจการอุปสมบทใหม่ของภิกษุเหล่านั้นเลยให้ปรับอาบัติทุลใจ เห็นนะ พระสารีบุตรทำไงรับทราบรับปฏิบัติครับ ปุ๊บ ทำตามทันทีไม่ใช่ว่าฮะผมก็พระอรหันต์เลิศทางปัญญาเอ๊ะผมเสนอทำไมผู้เจ้าไม่เอาด้วยใช่ไหม ไม่มีกรณีนี้เด็ดขาดในบรรดาสาวกของพระศาสดาเดินตามผู้เจ้าเป๊ะเพราะเขารู้ว่าผู้เจ้าเป็นอะไรเป็นพระอรหันต์ประเภทสัพพัญญูคือรู้ทุกเรื่องนะแต่พระอรหันต์ทั่วไปไม่ใช่สัพพัญญูนะ